กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนัทเองนะครับ ไม่ได้เจอกันนานหายไปกันตั้งนานครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Among Us ครับผม ตอนนี้เราเป็นคนอยู่นะครับ มาทำอะไรได้บ้างนี่คือ มันคืออะไรเนี่ย ถ้าใครบอกกรุณาบอกด้วยครับผมงงมันคืออะไร ใครเป็นวะ สีดำเป็นเปล่า
น้ำนะคะ
ตอนนี้สีน้ำตาลน่าจะเป็นนะ อาจจะไม่ใช่ ใช่ก็ไม่แน่ มีฆาตกรรมสีฟ้า แปลกฮะ ต้องมีใครอยู่ใกล้ๆแน่ๆความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว คือเรามั่วๆก่อน ใครเขียนสตาร์ทเนี่ย ขอมั่วก่อน มี black ก็กัน black โอเค black
ว่า
เฮ้ย black แน่ black ขอโทษนะครับ คือว่าน้องผมนิสัยไม่ดีครับ เขาชอบแอบมาขัดจังหวะนะครับ ใช่ไหมนิว
อือฮึขอโทษครับ
ใครเป็นกันแน่ ดูดิ
ไม่มีใคร
โนวัน
เขาอยู่ครับ
ต้องสืบให้ได้ อะไรเนี่ย
นั่น
น่าจะ กรุณาบอกด้วยนะครับ มันเล่นไง ดูเนี่ย
ผมไม่
นิวอย่ามาแย่งได้ไหม แต่คือว่าน้องเขานิสัยไม่ดีครับ เขามาแย่งครับ ดูตัวอย่างครับ รู้จักเด็กไม่ดีไหมครับ เด็กไม่ดี เด็กไม่ดีครับ เด็กไม่ดีมาแย่งครับ เราควรทำ quest ต่อแล้วกันอุ๊ย สีอะไรน่าสงสัย สีแดงเปล่าสีดำ
แดง
นี่อะไรนะ อยู่ แล้ว ในที่สุดก็แพ้ ทำไมต้องแพ้ตลอดเนี่ย
สีดำ
ว่าแล้ว
สีดำจะเป็นตลอด
สีดำดีกว่านะ ดูครับ ได้เอาสีดำดีกว่า3 2 1เร็วๆหน่อยอยากออก ไปเร็วๆเร็วหน่อยเร็วๆหน่อยเนี่ยต้องเร็วๆเร็วๆเร็ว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 พวกนายมีนิทานมาเล่าให้ฟังเลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานจนแก่จนจำไม่ได้ เล่นวิ่งไปแตะแปะกันไหมอุ้ย ห้ามจับฉันให้ได้อุ้ยแพ้ ว้าเริ่มวิ่งไปแปะ หนีก่อน 1 1 0โอมขอให้เป็น impostor เธอ ขอให้เป็น impostor ขอสาธุขอเธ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 อ oh my god พระเจ้ายอมรับ พระเจ้ายอมรับในตัวเราพระเจ้ายอมรับในตัวเรา cooldown 10 วิโคตรง่าย cooldown 10 วิโคตรง่าย โอ้โห หาใครจัดการ นี่นะ ก็ดี วิธีง่าย มีคนเป็นฆาตกรรม เนียนๆ เนียนก็ชนะใช่ ทำไมเกมมันจบง่ายจังอ่ะ ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรเลยเกมก็จบแล้วทุกคนช่วยอธิบายผมหน่อยได้ไหมครับ หายไปตั้งหลายเดือน ไปทำคลิป Among Us แทนเนี่ยอยากเป็นให้สตาร์ทเลยว่า สตาร์ทเร็วๆวิธีการขี้เกียจของผม เดี๋ยว สตาร์ท สตาร์ท สตาร์ทดิ เราจะได้เป็นขอเป็นเธอขอให้เป็นเธอขอให้เป็นโอ้2 ครั้งรัวๆครับคุณเทพครับสีดำก็เทพ แล้ว cooldown 10 วิอีกแล้วไปตัดไฟตัดไฟตัดอะไรดีตัดเขาสิตัดเรื่องกัน โอเค ไป ทำเนียนๆไปทำ เฮ้ยมีคนหรือว่าสองคนนี้เกือบฆ่าคนหนึ่งแล้วจะโดนแจ้งคดีแล้วเนี่ยฆาตกรรม แล้ว สีเหลืองแน่ครับ สีเหลืองแน่ สีเหลืองแน่ครับ สีเหลืองแน่ครับผม yellow golden ไม่เอา Y E W L O Y E Y E W L O yellow เอา สีส้ม เห็นไหมปึ๊บ ที่เหลือเราก็ต้องเนียนๆ หาที่ข้างๆท่านเขาบอกว่าต้องเดินเนียนๆแป๊บนึงครับ สวยแล้วครับมีคนเห็น
เขาไม่เห็น เพื่อนเราเห็น เพื่อนเราเห็น โอเค ใครสองคนจะชนะ
จะมาดูโอ้
เราอะ
ไม่ใช่ดูเขียวเลย แพ้สวยแล้ว เพราะว่าน้องครับ ใครก็ได้บอกเด็กนิวเป็นเด็กที่นิสัยไม่ดีครับมาแย่งคนอื่นครับดูตัวอย่างครับดูตัวอย่างเด็กไม่ดีครับคือว่าผมอะ ได้เป็น impostor อย่างอิสระแล้วใช่ไหมครับเด็กอะอย่างนิวอะมาแอบมาเนียนๆเด็กอย่างนิวอะแอบมาเนียนๆครับเด็กน้องที่ว่านิวครับเขานิสัยไม่ดี มากครับ ขอพูดกับเขาจริงๆนะครับ เขาทำแบบนี้ไม่ดีนะครับ เราไม่รู้ต้องเป็นวิญญาณได้แค่อวยพรเล่นๆ impostor ดัดไฟไม่ได้ พระ impostor จะทำอะไรได้บ้างต้องรอ หาพวกเราก่อน ชนะครับโอ้เทพชนะ วันนี้มาเป็นแค่3แมตช์พอนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย